สวัสดีค่ะ เกณฑ์หมอแว่นตาเทียนดัดนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีการดูแลแว่นยังไงให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ ล้างแว่นตาเป็นประจำทุกวัน บางทีตัวแว่นเราอะค่ะ อาจจะมีเหงื่อ แนะนำให้ล้างทุกวันเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวแว่นนะคะ ข้อที่สอง ไม่ควรถอดแว่นมือเดียว เพราะจะทำให้แว่นเสียทรง ข้อที่สาม ใช้ผ้าเช็ดเลน เช็ดแว่นตาเท่านั้น ไม่ควรใช้ชายเสื้อเช็ดนะคะ ข้อที่สี่ หลีกเลี่ยงสารเคมีทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมหรือว่าแอลกอฮอล์ ข้อที่ห้า จัดเก็บแว่นให้ถูกที่นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้แนะนำให้เก็บใส่กล่องไว้นะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานและไม่เผลอไปนั่งทับ ข้อที่หก ไม่เก็บแว่นไว้ในที่อุณหภูมิสูง อย่างเช่นภายในรถ เพราะว่าในรถจะมีอากาศค่อนข้างร้อน ต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติม สามารถแวะมาหาเราได้ที่หมอแว่นตาเทียนดัดนะคะ ตรงข้ามสถานีอนามัยบ้านใหม่ ร้านเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สองทุ่มทุกวันนะคะ